สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ครูนุชพาพี่น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มใหญ่ในจังหวัดยโสธรเด้อค่ะชื่อว่า Smart Family Farm ฟาร์มนี้มีควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลายโตเด้อค่ะพี่น้องพ่อพันธุ์หลักก็คือเจ้าแหยมยโส เจ้าแหยมนี่เพิ่นเป็นลูกชายของปู่เบิ้ม ซึ่งก็ได้เป็นพี่น้องกับเบิ้มพันล้านเนาะค่ะเนาะ มีเอกมงคล มีแม่เพชรเชียงคำ มีแม่ดอกคูณซึ่งเป็นแม่ของเพชรอุดรและอีกหลายๆโตที่ครูนุชบ่ฮู้เด้อค่ะ เพิ่นอายุสี่ปีครึ่ง แม่เพิ่นนี่เป็นสายอุทัยชื่อว่าแม่วาสนา คุณมโนนเจ้าของฟาร์มนี่เพิ่นนำเข้ามาจากสอนสิริฟาร์มควายไทยจังหวัดปราจีนบุรี เจ้าของฟาร์มเพิ่นก็สร้างฟาร์มเอาเองเด้อค่ะสองพ่อลูกสร้างกันเอง เบิ่งติล่ะค่ะสภาพใหญ่ปานนี้สร้างเอาเองค่ะพี่น้อง เอ่อด้วยปณิธานที่อยากให้คนยโสธรกลับมาเลี้ยงควายคือเก่า นอกจากนี้เพิ่นก็ยัง จัดสรรพื้นที่นาของเพิ่นน่ะปลูกข้าวอินทรีย์แล้วก็ปลูกหญ้าแบ่งปลูกหญ้าให้ควายนำแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์จากควาย หลายๆอย่างเด้อค่ะพี่น้องมีน้ำนมควาย มีสบู่น้ำนมควายมีครีม มีอื่นๆอีกนะคะมีกระทั่งน่องควายอัดเม็ดเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง นอกนอกจากนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากมูลควายอย่างเช่นมูลควายอัดเม็ด มูลควายป่น ซึ่งทั้งหมดนี่เป็นสินค้าในฟาร์มแล้วก็เป็นการต่อยอดจากการเลี้ยงควายทั้งนั้นเลยนะคะ ควายในฟาร์มก็มี ทั้งควายมูลตัวแรกของเพิ่นที่นำเขามาเลี้ยง แล้วก็ มีครอบครัวของมันนำเด้อค่ะแล้วก็เป็นควายพันธุ์ที่นำเขามาอย่างเช่นทายาทของแก้วฟ้า เบิ่มพันล้านดาวซี่พี่มณีแดง นอกจากนั้นก็จะเป็นทายาทของเจ้าแหยมและเป็นทายาทของเจ้าโชคซึ่งเป็นพ่อพันธุ์หลักเป็นพ่อพันธุ์เอ่อควายเผือกนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งฟาร์มเพิ่นเด้อค่ะเด้อพี่น้องตามมาเด้อค่ะ คุณแม่หวัดดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนฟาร์มนี่เพิ่นมี เพิ่นมีพระซุ้มพระบ่ค่ะ ห้องพระ ไปไหว้พระก่อน ก่อนเข้าฟาร์ม เท้าทองแดงเท้าทองแดงเป็นไผค่ะเพราะว่า อืมเป็น ผู้รักษาที่อยู่ตรงนี้ อืม เดี๋ยวกันเด้อค่ะไหว้พระก่อนจังจะเข้าไปเยี่ยมชมฟาร์ม อันนี้พระพิฆเนศนะคะ พิฆเนศ ที่จอมปลวก ขอหวยได้อยู่บ่พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอก
เอาเพิ่นสิบอกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ว่าพระครับ
อืม <laughs> ค่ะ โอ้ยก็ เข้าเจ็บเข้าเจ็บเดี๋ยว เดี๋ยวคุณนดขอไหว้พระกันเด้อค่ะ ไหว้พระแล้วคุณแม่ซื้อหยังค่ะคุณแม่
แม่รุ่นค่ะ
แม่หยังเกาะ
แม่รุ่นค่ะ
แม่รุนเหรอคุณพ่อล่ะคะ
ขอผม
พ่อพรมกับแม่รุน นี่พระหยังพ่อ หลวงปู่ทวดสร้างเองบ่ค่ะ พระนี่สร้างเองหมด ในที่เจ้าของ
อันนี้ปั่นเองเด้
โอ้ยปั้นเองพ่อใหญ่ปั้นเองน้ำ
ค่ะ
พ่อใหญ่จบหยัง
จบปสี่
ที่ยกภาษี
จบปสี่พ่อใหญ่พรมบ่
แม่นค่ะ
พ่อใหญ่พรมกับคุณแม่ รุ่น
รุ่นจริง
รุ่น เอิงพระหลวงปู่ทวดเอาไหว้กันปั้นเองปั้นเองมัดนี่
แม่น
มัดนี่
แล้วคอยเห็ดไปมือละเล็กละหน่อย้
โอ ยค่ะ
ย่ำแล้วอยากเห็ด
ค่ะละไพมาไหวแน่ค่ะ
หอดย่ำเขาก็เห็ด
ย่ำครูบาอาจารย์ไม่ยันให้
บวงสรวง
โอ้ค่ะเพิ่นก็มาบวงสรวงให้
บวงสรวงบวง
มีแต่ปวกจอมปลวกเนาะ
เปิดนี่เปิดเขาเก็บเห็ดนะคะ
หลายเนาะค่ะ อ๋อค่ะ
เห็ดปวกว่าเราไปเก็บไก่เห็ดไข่เห็ดหยัง
ค่ะ อ่าไปเบิ่งควายที่นี่
มาทางพี่ก็ยังหวย
อ๋อยังยังได้หวยมาเด้อค่ะพี่น้องมาเอาหวยให้นี่
หวยคือโทษนี่
เอาพี่น้องมาอยากมาเบิ่งควายเมื่อนั้นสามสี่สุดมาแต่บุรีรัมย์
บ่ค่ะ ทึกบ่ค่ะ
ขับเรือถือผู้ละ
นอน มาเด้อพี่น้อง
สี่โมงได้สี่ร้อย
ใครอยากได้หวยมาเด้อค่ะ
ห้าโมงได้สี่ร้อย
นี่คือขอโศก
ทุ่มหนึ่งเนี่ยเจ็ด
โทษ
มาขอหวย
โซ่นี่คือขอหวยขอโศก
คือคือบ่มี อันนั้นให้เพิ่นล่ะ
จังจุดเอา นี่คือขอโศกขอหวย
ขอหวยให้ละเด้อค่ะแล้วแต่จะซื้อเอาค่ะนี่
โทษ
<laughs> ขอให้ ขอให้พี่น้องถือหวย
โซ่นี่แหละคน
ทน
ขอคนได้
ส้นนี่ก็ขอได้เด้อค่ะ ขอได้ เพิ่นคือบ่บอกเลยคุณพ่อ
ฮะ
เพิ่นคือบ่บอกเพิ่นสิเข้าฝันบอก
เป็น คนที่มีวิธี
อ๋อค่ะ
มันจะขอคนบ่มีพลาดดอก
อืม
บ่มีผู้บ่ได้ก็จะมา
ค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้ถูกหวยหมดทุกคน
นี่ผู้เพิ่นรักษาอยู่นี่
ค่ะ อ๋ออยู่เย็นเป็น
เท้าทองแดงนี่คือต้นพอจะได้สร้างนี่คือ
ค่ะ
เขาฝัน
ค่ะ
เขาฝันไว้สร้าง
ค่ะ
สร้างนะเพราะว่า บ่มีทุน
ค่ะ
เพิ่นให้ทุน
อ๋อเพิ่นให้ทุนจังใดพ่อ
สี่ห้าแสนตอนนั้นถือ
ถือหวยนั่น
ให้ทุน ให้หมด
ให้ทุนสร้างนี่ซื้อหมดนี่
ให้ให้หมด
อุ้ยคือหลายแท้คือไก่ที่
บ่นี่ล่ะเฉพาะนี่ น้องนุ่งผู้บ่เคยเสียกับเสียหมด
ค่ะ อืมค่ะ
คือได้หมดทุกผู้ทุกคน
ก็เลยมาเฮ็ดคอกควาย
เลยจะได้สั่ง พ่อควาย
สร้างอันนี้คอกควายนี่ไผเฮ็ดลูกชายเฮ็ดบ่
ลูกชายที่แรกว่าจะบ่เฮ็ดดอกว่าจะเฮ็ดอันเกี่ยวกับเกษตร
อ๋อ อ๋อค่ะ
มาเราไปเข้าฝันเพิ่นน่ะมานู่น
ค่ะ อืม
ฝันว่าพญานาคเต็มฟ้า
ค่ะ
กับควายอยู่นำกัน
อ๋อ <laughs> ค่ะ
เกินเกินได้ทางความ
จังได้ฟางฟาร์มฟางสร้างฟาร์มควาย
ธรรมดาพอเลี้ยงอยู่แต่ใดควายนั่น
เออ ค่ะ
ลูกท้องเต้าเลี้ยงก็เลี้ยงอยู่แต่ใด
อืมค่ะลูกก็เลยมักเลี้ยง
มาเลี้ยง
ก็เลยเลี้ยง
ครับ
มีควายงามควายพื้นบ้านบ่ค่ะหรือว่า
นี่นี่ควายพื้นบ้านก็มี
มีมัดทุกอย่าง
พาไปชม
ค่ะทั้งควายเผือกควาย
ครับมีหมด
ขอบคุณค่ะผู้จัดการผู้จัดการซื้ออย่างนอเออเออ
โอ้ ย
ผู้จัดการไปยุ่นเด้อค่ะ เพิ่นเป็นลูกชายของพ่อพรมค่ะ
บ้าน
จังไดจังสีเห็นหันนี่อันนี้
เปิดครับเปิด
โซนนี้พื้นบ้านบ่เป็นหยังค่ะคุณพ่อเพื่อความปลอดภัยของควาย
หมอไปยังไปยังไทยตัวเข้า
นั่นมันเข้าได้แล้ว นี่ค่ะมีแต่ตัวสวยๆนะฮักนะฮักอันนี้ควายพื้นบ้าน
กล้วยกล้วยแต่พื้นบ้านจะเลี้ยงจะได้
ไปเลี้ยงที่แรกคนเด็ก
ค่ะ อ
เลี้ยืงเรื่อย
ม ควายมูล
ๆแล้วพอเพียงครับ
ค่ะอ๋อถ้าพ่อเผือก
ได้ได้ปีละตัวครับนี่
อืม
นี่คือแม่พื้นบ้านแม่เดียวนี่คือได้ทุกตัว
ค่ะ อ๋อนี่นี่นี่แม่
นั่นนั่นแม่เพิ่น
แม่คอกนี่นี่แม่คอก นี่แม่คอกแม่แรกเลยอะไรเอามาเลี้ยงแม่เดียวนี่
แม่เลี้ยงเลย
นี่แม่เดียว
แล้วถ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้จักโตพ่อ
คุ้มนี่
นี่แหละครับ
นี่ลูกมันได้สามตัว
อืมค่ะ
คุณละทายถ้ำ
มาก็จังซื้อมัน
ทั้งคุณทั้งคุณ
คุณละทายถ้ำไปเรื่อย
ทั้งคุณเป็นจังใดล่ะ
นั่นแหละครับ
มันก็ออกแม่แพ้ลูกบอกหรือซื้อเพิ่ม
ครับของแม่แพ้ลูกของแม่แพ้ลูก
อืมก็ได้
ชื่อเพิ่ม
ก็ได้มาแน่ ก็ออกแม่แพ้ลูกไปแน่
นี่นี่
อืมดีเนาะบ่มีแมลงเนาะพ่อเนาะ โอ้ยดีหลายดีหลายดีหลายไก่กับพ่อไก่
เอากันกันไม่ได้ ไปนี่บ่ต้องห่วงหลายโพด
ค่ะ
เป็นร้อย
อืมมันกินหยังคะพ่อ
การกินเจ้ามันกินยังมันกินแมงแม่มาแม่มาแรงอยู่นี่
อื ม บ่ได้เลี้ยงมันแต่ว่ามันกินอยู่ในนี่ล่ะแม่นบ่ค่ะ
กินอยู่นี่
คือดีแท้หนูเสียไปเลี้ยงจักหลายโตอยู่ได้ถ้ามันบ่ได้เลี้ยงนะ
กินมาแรง เอาอยู่บ่
อืม
จับได้บ่นอนจะจับให้อยู่
อุ้ยคุณพ่อว่าว่าไม่หยังหรอกค่ะหนูยังบ่มี ที่เลี้ยง
วิธีเลี้ยงมาเอาโลด
ค่ะ คิดไว้ซื่อ
พูดแล้วครับอ้อมไปพุ่นเลยพุ่น
ๆนะพื้นบ้านเด้อค่ะนี่พื้นบ้านพ่อพ่อมันหลายโตหลายโตแล้วพ่อเอาไปแบ่งจังใด
แบ่งไปแบ่งลูกแบ่งหลานไปเลี้ยง
อ๋อแบ่งลูกแบ่งหลานไปเลี้ยงขายออกก็มีคนมาถามหาถามซื้อ
ขายออกนี่
ก็ขายไป
ไปดูกัน ลูกหลานลูกคุณ
โอ้ยนี่
คุณลูก
เบิ่งแม่บ่าวเด้อนี่
ลูกลูกหลานลูกไว้คุณ
ผู้ใดนี่
คุณนี่นี่พันสี่ที่ครับ
ซีพีคือ ปานซีพีป่ะค่ะ
ครับน้ำเชี่ยวของหลวงนั่นแหละ
อืม ปานซีพี หรือดาวซีพีอุ้ยตัวใหญ่เด้อค่ะพ่อ ใจน้อกระเป๋าหนู
นี่ของ
พ่อ สูงเท่าใดนี่
เท่าไหร่จี
ค่ะ
ต้องถาม
สูงเท่าใดซื้อหยังเกาะ
คุณ
ซื้อคูณ สูงร้อยสี่สิบกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นรุ่นต้องไปบอก
ค่ะอันนี้คือพ่อคูณ พ่อคูณ
ไปที่พี่
สายดาวดาวซี่พี่หรือปานซี่พี่พ่ออ๋อ สายดาวซี่พี่
มาได้สามปีแล้วบ่แม่นบ่
อันนี้สายดาวซี่พี่เด้อพ่อคูณเด้อพ่อพ่อ
ที่สายพ่อบึ้มบึ้มพันล้าน
พ่อคูณ
ตัวนี้เด็กปีหนึ่ง
ดาวซี่พี่อันนี้ลูกเบิ้ม
ลูกบึ้ม
ให้ลูกเบิ้มเด้อค่ะลูกเบิ้มพันล้าน
หกเจ็ดเดือนเลยเหรอครับ
ลูกเบิ้มนี่บ่ค่ะสิบหกสิบเจ็ดเดือน จะสองปีแล้วเนาะ อุ้ยเพิ่นสูงเท่าใดค่ะ
ตัวนั้นเนี่ยประมาณร้อย
พ่อพ่อคูณนั่น
ร้อยสี่สิบกว่าได้บ่เนาะ
อืม
มันเป็น
บ่ถึงร้อยห้าสิบเลยเนาะ
บอบอครับบอบอ
มาโน้ถามว่ามาจากคนหัว
อืม มาคนเดียวค่ะ บ่เปลืองข้าวเปลืองน้ำค่ะมาคนเดียว
โอ้ย
โอ้ย
กินที่ลง
เอ่อตัวใดสิเปิดให้ เอฟ ซี แน่ตัวใด นี่สายใดค่ะ
อันนี้เหรอครับที่พ่อเพิ่น
ไหนนี่พ่อเพื่อน
นี่พ่อ
พ่อเผือก
นี่พ่อเพื่อน
ใส่ พ่อเผือกดูนะพ่อเผือกอู้ยเป็นไงแท้
ปีใด ปีใดเนี่ย
พอเพิ่น ขึ้นขี้ขึ้นหยังได้หู้ครับเพิ่นนั่นนี่
ลูกไอเอ
โชคโชคโชคมานี่ลงมาโชค
ตัวนี้ซื้อโชคบ่ค่ะ
โชคมานี่มามาได้ไหม
เพิ่นสายใดพื้นบ้านบ่
โชคโชคโชค
พื้นบ้านคือไงแท้
โชคโชคโชคที่เป็นสายเพชรอุดรอยู่บ่เบิ้ง
อุ้ยตัวใหญ่เลย อ๋อสายเพชรอุดร
เบิ้งเบิ้งหูกับหู
ค่ะ
แม่นบ่เลย
สายเพชรอุดรเผือกเด้อนี่
แม่นแม่นแม่น
สายเพชรอุดร ตัวบึบบับบึบบับเลย ตัวผู้ได้นะหรือตัวแม่
พอพันค่ะ
โอ้นี่พอครับ
อ๋อนี่พ่อพันธุ์เผือกประจำคอกนี่ลูก
ได้เพิ่นอยู่
ออกไปอยู่บ่
นี่ลูกชายเพิ่น
คอก
ออกอยู่บ่จะออก
ใส่ค่ะ
คู่หนึ่งว่ามันแฝดลูกสาวเพิ่น
อ๋อเพิ่นน่ะลูกสาว ว่าแม่นแฝดติ
แม่มันอยู่คอกนะ
แล้วทั้งทั้งมุ่นี่ล่ะ
วันนี้กัน
นี่ก็พันพื้นบ้านเขาเลยเนี่ย
ลูก แม่อยู่ข้างล่าง
อันนี้ผมทับเอง สายปูบ่มนะครับคุณพ่อพันดูพ่อ
อ๋อสายเบิ่มทับเบิ่ม
สายปูบ่ม
ปูเบิ่มนี่สายใดค่ะทับหยัง
พ่อเดียวก็เบิ่มข้างล่างนะครับ
พ่อเดียว
แหยมยโสของผมพ่อพันต้นใหญ่ผมอยู่ข้างล่างครับมันมีอีกขอกหนึ่งข้างล่าง
แยมยะโส
ขอกล่างจะมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ครับนี่พ่อพันธุ์แต่ว่าสะดือมันอยากกัน
ไหนลูกแยมยะโสบ่ค่ะ สะโพกบ้างดิล่ะ โอ้ยลูกแยมยะโสแยมยะโสนี่เป็นไผ
เฮ้ยพ่อพันธุ์ผมอยู่ข้างล่างครับ
อ๋อ
อีกเดี๋ยวเขาอ่ะ
นี่
ค่ะค่ะค่ะแยมยโสเนาะ
สายยาคนยำจะโสครับ
คอกนี่
มันไอ เรากอมันของสายปูเบิ้มนะครับไอพ่อเดียวก็เบิ้มพันล้าน
ค่ะ ค่ะคอกนี่ก็คือหลักๆก็คือแยมยโสเนี่ยเนาะค่ะเนาะโอ้ยโอเคเลยค่ะ
ครับครับคุ้มสูง
นี่ลูก
ลูกพ่อ อ๋อนี่ลูกพ่อโชคนี่ลูกพ่อโชค
ลูกสาว
เผือก
สาว
ลูกพ่อโชคลูกสาวนี่เป็นไผ่ ไอ
แม่มันอยู่ข้างล่าง
แม่พันธุ์
อยู่ข้างล่างครับ
แม่อยู่อยู่ขอกล่างค่ะ
อ๋ออยู่ข้างล่าง
เพราะว่าแม่มันใกล้ใกล้จะออกลูกอยู่ผมก็เลยแยก
ค่ะ อืมหลายเนาะค่ะห้างคือเลี้ยงไว้
นี่นี่
อันนี้กับพื้นบ้านเนาะ
เสียอาทิตย์นึงแล้วนั่น
ค่ะ ลูกพ่อโชคอืมส่วนมากทับโตเนาะค่ะอยู่นี่
แม่นค่ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อยู่ในคอกตัวนี้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ไซส์ใดเนาะนี่
อันไว้ธรรมดา
มันคือมันคือ อ่างใหญ่แท้อ่างใหญ่
ถ้าเราไปลงขอกลางอยู่
ไปเบิ่งแยมยโสค่ะ ไปดูแยมยโส ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอาเองได้อค่ะอยู่คอก อุ้ยควายใหญ่
เขาจะเฮ็ดเถียง
<laughs> ควายใหญ่ค่ะควายใหญ่มันมีศิลปะด้วยค่ะ
เฮ็ดเถียงเลยค่ะนั่งเรียน
<laughs>
ไอ้ปลูกสวนไว้น้ำขางพริก
ค่ะ อื
ว่าสันแม่บ่ได้มาถาม
ม ค่ะ เบิ่งเบิ่งเถียงเลยเนี่ยเถียง
ตายแล้วพริก
เถียงนั่งเล่น
นั่นมันก็วาง
โรงอาหารเด้อค่ะ มีหอดโรงอาหาร อืม ค่ะ ไหนนอแยมยโสมาเบิ่งแยมยโสเด้อค่ะ เอาเพิ่นออกมาเด้อค่ะแยมยโสนะ อืม นี่บอกแยมยโสงั้นขอถ่ายภาพหน่อย นี่คืออะไร
อันนี้แม่พันธุ์
อ๋อแม่พันธุ์ แม่พันธุ์หลัก ใส่ค่ะลูกเบิ่มพันล้าน
นี่ครับเป็นสี่เดือน
นี่ลูกสาวเบิ่มพันล้านสี่เดือน นี่ก็เบิ่มบ่ค่ะ
สูงเนาะ แม่นค่ะ
เอ้ยลูกสาวเบิ่ม
น้องน้องบางนั่นล่ะน้องบางนั่นพุ่ง
ค่ะ
เอาเอา
ลูกสาวเบิ่มคือสูงแท้เนาะ
จับแยกไป วันพ่อเดือน
จักเดือนนี่
เอ๊ะมันได้จักเดือนยุ่นตัวนี้
มันอะไรกันเหรอครับ
อ๋อสี่ห้าเดือนไล่ๆกัน
เกิดรุ่นตัวนั้นอยู่เกิดรุ่นตัวนั้นอยู่ประมาณสามเดือนกว่า
อ๋อ สามเดือนกว่า
เนี่ย
โอ้ยแม่เราสูงแล้วก็ได้สูง
มันนี่มันท้องมันละท้องอีกแล้ว
ท้องหมดแล้วท้องแหยมยโสธรใช่ไหม
แกมันนอนอยู่นั่น
ไหนอยากเห็นแหยม
เนี่ย
โอ้พระเจ้า
นี่
เนี่ย
จอร์จ
ว้ย
มันยอดมาก
แต่ว่ากล้าจับมันหรอกพยาน
เอาผู้ใดจับได้ค่ะ
มันใหญ่
สูงเท่าใด
เดียว
ให้เพิ่นยืนให้เบิ่งแหน่เจ้าแหยมยโสธร
ลูกแม่ลูกลูกแม่
อุ้ยคือสูงแท้
ไง
เดี๋ยวนี้พ่อจะเอาออกเพราะมัน
นี่ก็ลูกสาวพระยายเปลือกข้างบน
พ่อจะเอาออก
อืม
อันคู่นั่นก็เอาขึ้นไปอย่างนี้ล่ะค่ะ
อย่างนี้คือพ่อจะบ่ออกนี่ คือจะบ่ออกอย่างนี้คือ เรียก
อ๋อค่ะค่ะ
น้ำหัวตัวน้องมันลูก
โลกโลกนะเขาเลยหาออก
ค่ะ อันนั้นโลด ให้เรายืนน้องจะทาย
ไป เดี๋ยว
ลุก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 เร็ว
ลูกลูก
เอาเอ้ยลูก
ๆลาลุก
แหยมยโสธรนะคะเนี่ย สูงประมาณร้อยร้อยหกสิบเนาะ
โอ้ยไม่ผมทำเลยผมหัว
สูงประมาณร้อยหกสิบกว่า
ไม่เอาออกคือเย็นมันเหลีย
ค่ะ ว่าเป็นอย่าง
นี่นะครับ
เหลือกมันถ่วงถ่วงว่าคนมาล้างรอดถึงว่ามันเป็นโรค
แหยมยโสธร ลูก ลูกปู่เบิ้ม
ผู้เบิ่ม พอเดียวก็เบิ่มพันล้าน
อืม ค่ะ อันนี้แหยมยโสธรนี่เป็นลูกปู่เบิ้มเด้อนี่
มันตอนอายุได้ห้าปีครับ อายุห้าปี
อายุห้าปี หน้าตาล่อเราเอาการเลย
อย่างแสงอยู่
รอเราเอาการเลยระวัง
เออถือแสงกันอย่าง
ระวังน้ำตาไหลเด้อ อันนี้ลูกปู่เบิ้มเด้อค่ะแหยมยโสธรรับผสมบ่ค่ะ
เพราะว่าผสมนี่วันในเราข้างนอกนะครับ
อืมผสมแต่ในนี่
นี่ลูกสาวโต
แม่นเบิด
นี่ลูกตัวแรกของเขาครับนี่ครับ
ใส่
ลูกเขาแหละนี่
อันนี้
ในลูกตัวแรกของแหยม
อันนี้
นั่นมานี่
นี่ครับ
โอ้ยคือใหญ่แท้ นี่ลูกโอ้ยสามเดือนกว่าๆได้อค่ะนี่ลูกของแหยมยโสธรเด้อค่ะ
สามเดือนกว่า ครับ อัน แม่เพิ่นนี่ อันนั้นสายอันนั้นสร้างอุทัยครับลูกสาวสร้างอุทัย
อืมแม่ตัวนี้ช้างอุทัย
ลูกสาวสร้างอุทัย
เพิ่นอายุเท่าใดก็ลูกสาวได้ลูกสาว
ประมาณสามสี่ปีแล้วแม่
สี่ปี
สี่ปีแล้ว
ในลูกแรกครับลูกแรก
ลูกชายป่ะค่ะลูกชายลูกชายจักปีนี่จักเดือน
ใช่ครับ
สาวเพิ่นพ่อมันเด้
สามเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับ
สามเดือนกว่าๆเบิ่งติล่ะ
สาวสาวพยายามยืนอยู่พุ่นตัวที่สอง
ค่ะ สายลูกสาวพ่อใหญ่แหยม
ที่สอง
พ่อใหญ่แหยม เชื่องบ่ค่ะพ่อใหญ่แหยม
เชื่อเลยครับเราคนนี้
<laughs> เชื่องอยู่แต่โตใหญ่ไม่เคยกล้าจับ
งานขยะ
ย่าน <laughs> โตใหญ่ก็คน
นั่นลูกสาวเรา
นี่กับลูกสาวพ่อใหญ่แหยมนะคะ
ถึงมาเบิ่งอีกลูกสาว
ลูกสาวพ่อใหญ่แหยมปานเบิ่มเนาะปานเบิ่มพันล้าน
เพราะว่ามันมันมันเล่าเดียวกันนะ
อ้าเราเดียวกัน ลูกสาวอายุเท่าไหร่คะ นี่
สองเดือนกว่าๆ
เฮ้ยพัญญาน
สองหรือสามเดือน
สองเดือนกว่า
นี่เดี๋ยว
ผมมันไล่กัน
ๆนี่แม่เพิ่นเด้อนี่พาแม่เพิ่น ลูกสาวพ่อใหญ่แหยม
แย่งเท่าใด
โอ้ยอยากได้อยากได้พ่อใหญ่แหยมเป็นเขยเด้อ หน้าตาละดีดี
เราลูกชายแล้วก็น่าตาดี
แต่ว่าหน้าตาดีเลยว่าตัวนี้แล้ว
หน้าตาดีทั้งทั้งเบิ่มหน้าตาดีหน้าตาสวยเนาะนี่เนาะ
สาวแล้วก็ห
ไอเพิ่นหน้าตาสวยเพิ่น
มันใจมันใจลูกดีครับนี่
ลูกชายเพิ่น
ค่ะ
นี่ลูกมันตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ก็หน้าตาร้อน หน้าตาดีลูกชาย
ไม่ใช่กันอะตาหล่ออ้าแหยมแหยมยโสธรอุ้ย
คุณลูกสาวเพิ่นลูกสาว
เร็ว
ตัวเผือกนี่ของไผ่นี่คือไงแท้ค่ะ
เผือก
นี่ห้องลูกแก้วฟ้าครับ
มาแต่น้ำกันนะ
ลูกแก้วฟ้าแม่นบ่นี่
ครับแก้วฟ้า
ชื่อเจ้าอะไร
ชื่อไอ้สบายแก้วนี่
ชบาแก้วค่ะ
ชบาแก้วอันนี้ลูกแก้วฟ้าเด้อค่ะ ชบาแก้วสูงเนาะ อายุเท่าใดแล้ว
สูงถึงไง
ทั้งสูงทั้งใหญ่
ปีครับกำลังมันอยู่
ที่ปีนี่ก็ถึงยังมัน
ห้องคือห้องแย้มครับนี่
อืม ท้องแย้มแก้วฟ้าท้องแย้มลูกจะเป็นจังใดให้ง่ายล่ะที่นี่
นี่ลูกสาวเยี่ยม
เนาะ ใส่ค่ะ
นี่
ลูกสาวแย้ม
ผมเพียวแต่ว่าได้เพียว
ตรงไหนตรงไหน
นี่
อันนี้ลูกสาวแย้มจักเดือนค่ะ
เขาก็ได้สอง
สองเดือน
สองเดือนโอ้ใหญ่เนาะ
ไงค่ะ
แล้วแม่เพิ่นเป็นสายทางใดค่ะ
ถูกไหม
เอาเพื่อนแง่มันสายพันธุ์ใดด้วย
ไปทางคุณกับทางไทยทางคุณครับ
อ๋อสายทางอุทัยอันนั้นลูกแก้วฟ้าเด้อเกือบสีคือแก้วฟ้าแล้วสปริงเกอร์ สปริงเกอร์เปิดฉีดเมื่อทุกคอก เอาดูนะคะดูนะคะ เพิ่นจะไปเปิดน้ำแล้วก็สปริงเกอร์กับ เปิดออกมาเมื่อทุกคอก ลูกเบิ่มพันล้านเปิดบ่ค่ะลูกเบิ่มพันล้าน
โอ้ยต้องถาม เปิดดูคน
เปิดแม่จักตัวหนึ่ง
ตัวเจ้าเขาจะเปิดอะไรผมก็ต้องถามน้องไป
เอาบ่ค่ะ
เปิดมาทุกตัวครับ
เปิดหมดทุกตัวได้ค่ะ
ตัวตกมาแต่ว่า บอกลาน
สนใจหรอมั้ง
สนใจก็มาคุยเอาเอง เปิดหมดทุกหมดทุกตัวในฟาร์มนี่อันนี้ลูกเบิ่มพันล้านนี่
เพราะว่าช่วงลูกเผือกผมกับแบง
โตสูงสูง
นี่ มันก็เนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ
ลูกของตัว
อืม ค่ะ มาเบิงมาถามเอาเอง ราคาจะประมาณเท่าใดค่ะ มีเกณฑ์ราคาอยู่บ่
ต้องคุยกันครับต้องคุยกัน
มีเกณฑ์ราคาบ่ค่ะ อ๋อจังมา
คือต้องว่าเบิ่งขันมักก็คือจังคุยกันนะ
ทางมา มาคุยกันอ๋อ
รักหมื่นรักแสน
หลักหมื่นหลักแสนประมาณนี้
รัก พอรักล้านนะครับ
ฮอดหลักล้านเด้อค่ะ
ครับ
จากหลักหมื่นฮอดหลักล้าน ยังย้ำย้ำนี่ล้านบ่ค่ะ
เดี๋ยวในเพราะนั่นเนี่ยว่าเป็นพอพันกับหลัก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แย้มเป็นพอพันหลักเด้อค่ะ เอาเต็มอิ่มเลย
หลักหมื่นหดล้าน
ค่ะ
พวกนี้นี่มีทุกแบบมีทุกราคา
มีทุกรูปแบบทุกราคามีทุกราคาได้อค่ะควายอยู่นี่ เบิ่งปิดมัด ป้องกันโรค บ่ต้องมาเสียเงินที่หลังบ่ต้องมาเสียใจที่หลัง เนาะค่ะเนาะ <laughs> อ้าว ขอบคุณค่ะผู้จัดการขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ จะเมื่อแล้วค่ะ
ผมขอไปเบิ่งอยู่เลย
ออกช่องครูนุชแชนแนล
ผมขอไปเบิ่งอยู่
ค่ะ
ไปหาพี่โอเมื่อนั้นผมก็เบิ่งอยู่
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์
เบิ่งประจำ
ค่ะ
ทั้งพี่โอไปเบิ่งอันอ่างเปาเขาไปทั้งพี่โอ
อ๋อค่ะ คุณแม่เมื่อละเด้อค่ะ ค่ะ
สบู่
ว่าเฮ็ดอยู่ในฟาร์มนี่แหละครับ
สบู่นี่มันเพิ่นผลิตเอง
เฮ็ดอยู่ฟาร์มนี่
ของยโสเขาได้ผลิตภัณฑ์นมควายค่ะ
อ๋อ นี่ไหนไหนขอดูหน่อย
เพิ่นมาซื้อ เพิ่นไปซื้อนมมาจากอัน ฟาร์มอันสอนสลิ
ค่ะ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดยี่ห้อของจังหวัดยโสเขาเลยเลยค่ะ
อืม อ๋อค่ะคุณแม่เฮ็ดเองมันบ่คะนี่
นั่นมาโน้นอยู่ปทุม
อ๋อนี่นะคะลูกชายคุณแม่ทำ
ลูกชายเหรอค่ะ
เออยังก็นี่นี่นี่
สบู่ไอ้
สบู่
นมกาสวน
บัฟ มิล โซป สบู่นมกาซ้อนนะคะคุณแม่เอามาฝากคุณนดด้วยค่ะ สบู่นมกาซ้อนถูยังแม่ถูหน้าบ่
มัดเลยร่างกายค่ะ
อ่าถูมืด
ดูได้เมื่อค่ะ
อืม
แต่มัน
เอ่อสบู่น้ำนมกาสอนหอมละมุนทำความสะอาดอย่างดี
นมควาย
ทำให้ผิวนุ่มดูกระจ่างใสเป็นธรรมชาติ ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะอุ้ยคุณคุณ
ก้อนละอันมันขายก้อนละหกสิบบาท
ก้อนละหกสิบบาทอุ๊ยคุณนุชก็ได้หลายแท้
เพิ่นอันเพิ่นเพิ่น ผู้ใดใส่ละแถวปะติ้วแถวเพิ่นก็สั่งที่ละโหลค่ะ
อ๋อค่ะที่เราเราที่เราขอบคุณค่ะ
ไม่หลายค่ะ
ได้ของฝากเมื่อน้ำ
คุณบ่กินข้าวน้ำกันบ่ค่ะ
<laughs> บอกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีมีแห้งคุณพารักษาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะให้ถูกหวยแมันบอกพ่อ ออกมืออื่นมือฮื้อนี่ละค่ะ ออกตามคิว
หวยก็
ของยื่นหวานเห็นเจ้าอยู่ประจำ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ในเฟซบุ๊กอยู่หนึ่ง
แม่เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
จ้ะ
ค่ะไปละค่ะขอบคุณค่ะที่ให้เยี่ยมชมค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะคุณแม่
ปลอดภัย จ้ะ เดินทางปลอดภัย
คุณแม่รุน นี่เด้อค่ะ
ขันแฟนมาทางนี้กับแวะ
ค่ะสิแวะมากินข้าวกินน้ำน้ำเด้อค่ะ
ค่ะ
อนุรักษ์ควายไทย Smart Family Farm นะคะอำเภอ
ผู้สัตว์ด้วยกับเขามากับมากินข้าวน้ำ
อืมค่ะอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร นี่เด้อค่ะฟาร์ม ฟาร์มแบบปิดปิดอิลิฟาร์มแบบปิด ปิดมุงเลยค่ะบ่มีโรคมีภัยบ่มีความร้อน ควายกับบ่เครียด อยู่ด้วยกันแม่ลูก อันนี้จะสั่งอีกอยู่ด้วยค่ะ มื้อนี้คุณโนกับขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณโนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ